เบิ่งสิไปหาเก็บไอ้สัน
โอ้ย
สันมึงยังบ่เก็บมันบ่
เบิดแล้วอย่ามา
เออเออเก็บอยู่นี่สันเอาตั้งกล้องไว้เนาะ
โกงพุ่งจีจี
<laughs> ว่าสิ <laughs> ว่าสิไปถ่ายมันอยู่ก็บ่ได้เนาะสัน
อืมกองก้น
กองก้นกุจูดว่านี่มา
กองแตกอีกดังดังอีกต่างหากนะกองแตก
<laughs> พี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดจะ เดี๋ยวจะมาให้ดู โอ้ยดารา ดาราฟ้าปีนเออมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ด
จุ่มลงไปถ่ายอีกนั่นนะยังยกไป
เห็นอยู่ปะ
เน็ตเน็ตเน็ตปันคุ้ยนอน
กูบ่เอาเปียก
โอ้ยลืมเอากระดาษอันลืมเอาอันนั้นมา
หนีบอีกนะ เปียกแท้
เอาอะไรเบิดแล้วทางเนี่ย
พี่ยังนี่ยังบักหลาย
มันอ้อมหันไปเบิดตรงไหนอ้อมไปเลยไปน้ำสายปวด
พี่น้องพี่น้องใช่ล่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอา
อย่ามาเด้อพี่น้องจ้ะ
อ๋อ
ว่าอันบ่เอื้อนดอกแค้นบ่อิ่ม
หอยเอิญติเขาหอยเอิญกินข้าวติ
บ่บ่ให้เอื้อนกินข้าว
ห้าม ห้ามอีก
โอ้ยลืมเอาอันนั้นแม่จ้อยกระดาษทิชชู่เอาอย่าง
กำลัง นะ
หมดหมด
อะไร
แม่งบินเข้าดังเนาะ
พ่อก็ยังบอกอยู่ลืมแมสอืมมันกระดาษ
เอาสเปรย์มาอีกไหม
ที่กระดาษกินอืมละเพราะว่า
ฉันมา
ผู้หญิงกับโพเฮ็ดเออ
อืม
มาสิสิ
ชิชิ
โอ้
โอ้ยมือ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 แต่ยุงว่ะ
มันเหม็นมันก็บ่มาไกล
คนก็จะเหม็นมันมันเหม็นมันหาเขาแม่มันจะเรียนใส่
ถุงมืออยู่ไหนถุงมือ
เรื่อง ที่ออกสิเสียพนอกนะ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดกับแม่อ่อนจ๋าอันอันอ่านบ่ได้ได้บัดนี้อีสานมันค้าขายเห็ดอยู่มันเลยเบิ่งบ่ได้
เอาแว่นมาเอาแว่นเอาอ่ะ
มามายืมแว่นกัน
ทุกตลอดมันจะบ่เห็นนี่
อ่านพี่น้องพกตัว
อันค่าตะก้มเก็บเฮ็ดเด้อเบิ่งห้างต่อเด้อเด้อ
โอ้ยมีอยู่
เอาเอาไปเลี้ยงเลยเนาะไป
เอามีหรือบ่
เออก่อนก่อนเอาไปเลี้ยงมันก็สิตอดซะก่อนหั่นนะ
ฉันต้นนี้อย่างใบอีหยังอันนี้นะนี่
อ๋อ
เอ้ยสิเด็ดเอาใบมันมาใส่กระหยังเนาะ
อ๋อ ต้นต้นต้นมือตึ๊บ
บ่แม่นต้นอันนั้นบ่มันคล้ายๆต้นอันนั้นไหม
น้ำเกียง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอัน
บ่แม่นน้ำเกียงดอกมาจากมัน
ต้นอันอันที่เอ้ยซื้อมาปลูกอะแหม
อย่างนะ
เออบ่แม่นต้นยางนาติ ใส่มีพี่น้องเข้ามาหรือยังใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กด love ก่อนเด้อแม่อ่อนยังบ่ได้โผล่หน้าโผล่ตาไปให้เบิ่งเดี๋ยวจัดตะกร้าจัดกระยังก่อนนะ จะมาไว้เก็บเห็ดเก็บเห็ดนะคะ
อ๋อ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 ไอ้จอย
เดี๋ยวอยู่ห้าแม่โอ้ย
บ่แล้วอันนี้นี่
มึงถ่ายกูย่ามใดบ่ให้เฮาตั้งหลักเลยจักมันท่ายังหันหน้าหันขวางนี่อีสันนะคะ
นี่ บ่อันนี้
อีหลีแน่น้อย
ให้ให้ไลน์เบิ่งซื่อบ่ได้อันนั้นเฟซ
กูอันมึงลงเฟซให้แม่กูว่าโอ้ยอีสันบ่เห็นหน้าคนเนาะก้มกูสู้กูสี่อยู่ซั่นเนาะ
ทางนี้กินแต่ปลาไอ้จอยว่าคลำคือกันเพิ่นว่าพากันเฮ็ดสวยยามมันเป็นแผลเป็นหยังเนาะยามมันปูดเนาะ
เออ อืมมามา
โอ้ ยขี้ผู
ที่ขี้โผซะพี่น้องฮู้จักบ่คำว่าขี้โผขี้โผแปลว่าอะไรขี้โผคืออะไรขี้โผก็คือพุงนั่นเอง <laughs> มาพี่น้องเด้อแม่อ่อน
อย่ามาเด้อติโอ้เออ
เอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ยใช่มาห้องโอ้ยโอ้ยอายอาย
เน็ตเนาะ
หมุนหมุนป่าเฮ็ดนี่ได้นางมีดสันมีดพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีช่วยช่วยใจใจแม่นไผเข้ามาเบิ่งนะยายตุ่นบ่อย่าเฝ้าเด้อขออนุญาตติดไมโครโฟนก่อนนะคะมันจะได้ยินเสียงกันชัดๆ
กล้อง
โอ้ค่ะมาบัดนี้เฮา
แรงเบิกเลยไม่ได้กิน
ลุย ลุยเห็ดเด้อลุยเห็ดนั่นแม่อ่อนเด้อพี่น้องไปทางโน้นทางโน้นก้มลงมาก้มลงมามามาบัดนี้สวัสดีพี่น้องป้องไปมามาเก็บเห็ดเก็บเห็ดโอ้ยหาอันอันนี้ใส่หัวเข่ากัน <laughs> อันอันโอ้ยหมดหมดบ่แม่นดอกอันอันสิเอาอันหัวเข่าเน็กนั่งย่องย่องบ่ได้พี่น้องเอ้ยปวดหัวเข่าค่ะปวดหัวเข่านี่พี่น้องเห็นบ่นี่โอ้ยดอกตุมตุมดอกตุมตุมเขาลงลึกอยู่ติบางคนเอ้ยคือเห็นเขาอันนั้นเอาหอนหานี่แม่พี่น้องใครเคยเห็นเห็ดโครนเห็ดโครนมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเนี่ยแม่อ่อนจ๋าแม่อ่อนจ๋ามาบ้านได้มาบางคนก็เจ้าเสียมขุดเอาเด้พี่น้องเนาะแม่นบ่น้องบ่ให้เห็นหน้าเห็นตาเด้อพี่น้องเด้อยังเอาไปก่อนนะคะโอ้ยขี้กระเดือนฟังเสียงเอาไปก่อนค่ะ
เบิดแล้วบอก
อยู่พูดนะนางพูดน่ะเกาะพูดน่ะบักลายนึงอยู่พุ่นพู
เจ้าหับหัก
เจ้าหาหมุนขักหลายฟ้าวหลาย ฉันอันอันอันโตน่ะไปหาย่างเลาะเบิ่งหม่องมันไว้ไป ทางนี้สิเก็บดอก
ลุกแล้ว พลาดแล้ว
มีเกือบบูดหั่นนะย่างเลาะ เออ หมู่เขาบ่มีเกือบบูดเนาะ
สันทัดหน้าห้องถาม มีอยู่บ่นะบ่มีจะมาค่อยนะ
เออแบ่งทำนะพี่น้องนะ สวัสดีค่ะ
จะมานั่งนี่เด้อค่อยนั่งขี้อยู่
บรับบรับ
ค่อยละเหยียบ
ก็ยังว่ามันเอ็ดจูกูอยู่หั่น
ว่าไม่ปลูกเขาเนาะ
อ่า เออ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  มาเด้อสีหนุ่มเด้อมาเด้อแนนเด้อป้าอ่อนไลฟ์สดเก็บเห็ดนะคะ พี่นะพี่น้องเออตุ่มตุ่มมันโอ้ยอันนี้กำลังออกเป็นเข็มๆ เดี๋ยวหาเอากัน
เดี๋ยวมากัน
เสียงรถคนมา ก็ว่าแน่ พอเก็บ อีสานมันโทรไปบอกผัวติ <laughs> ยังไงฉันเอ้ยปานเขาจะมาเก็บนั่นเจ้าของได้เขาไปทำงาน เห็ดโคนพี่น้องเห็ดโคลนผู้ใดเข้าฟังแม่อ่อนน่ะนะ บ่เห็นหน้าคนเราบ่อยาก บ่
คนมาอยู่
เออ บ่แม่นอันเจ๊ส้ม คนเขาจอดไว้หั่น อันนี้ป้าอันนี้มันเป็นอันที่เอื้อยเด้เนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ซั้นแล้วสิไถเบิด
เจ้าล่ะเป็นคนบอกเอาไว้
เอื้อยบอกว่าบ่ให้ไถ
เอาไว้ก็บ่เหลือแหละ
บ่ได้กินเห็ดกินหอ
คุณบอกคือเออยังว่าอะไรที่ผมมันก็จะเบิกออกเนาะมันเป็นยูคา
เอออันน่ะบ่เป็นหยังอันน่ะ
แต่เตรียมไว้ก็เอาดินออกไว้ บ่มีเวลาสิเคาะดินออกเนาะ
โอ้เออเออถ้าอันนั้น